ปิดเทอมทีไรต้องพาเด็กๆมาเที่ยวที่มินิมูร่าฟาร์มทุกที
เพราะว่าที่นี่กิจกรรมเยอะมาก
รอบนี้เขามีกิจกรรมใหม่ต้อนรับปิดเทอมด้วย คือกิจกรรมทำกระดาษจากฟางข้าว ซึ่งฟางข้าวพวกนี้มาจากนาของมินิมูร่าฟาร์มเลยนะคะ เจเจทำเองได้สบายๆเลย เริ่มจากการนำเยื่อกระดาษมากระจายให้ทั่วเฟรม แล้วตกแต่งด้วยดอกไม้สีสันสดใส ตากไว้ให้พอหมาดแล้วก็เอามาตากต่อที่บ้าน แค่นี้ก็ได้กระดาษจากฟางข้าวฝีมือเด็กๆแล้วค่ะ กิจกรรมที่ห้ามพลาดเลยก็คือการป้อนนมน้องควาย ซึ่งเป็นควายนมสายพันธุ์มูร่า ให้น้ำนมที่มีโปรตีนและแคลเซียมสูง คอเลสเตอรอลต่ำ มีคุณภาพดีที่สุดเมื่อเทียบกับน้ำนมของสัตว์อื่นๆ ที่นี่ยังมีกิจกรรมป้อนสัตว์ต่างๆอีกด้วย เช่นป้อนน้องหมู ป้อนน้องเป็ด นั่งรถไฟชมฟาร์มคือสิ่งที่น้องบลูชอบที่สุด ได้เห็นฟาร์มโดยรอบทั้งหมด รวมถึงได้เห็นบรรดาสัตว์ต่างๆของฟาร์มด้วย
ขอไปอีกไม่ไหวอ่ะ
นี่ทำอะไรทำอะไรนะ
พิซซ่า
ทำพิซซ่าทำแล้วบูกินไหม
ใช่บุ
กินด้วยเหรอ เก่งมากเลย
ตังบูรอดูอ่ะ
ใกล้ๆเที่ยงเด็กๆก็มาทำพิซซ่ากันค่ะ เด็กๆจะได้แป้งมา1ก้อน เริ่มทำตั้งแต่นวดแป้งกันเลย หลังจากนั้นก็ทาซอสและตกแต่งหน้า แล้วเอาให้พี่ๆเข้าเตาอบ รอแค่แป๊บเดียวก็ได้กินพิซซ่าฝีมือตัวเองแล้วค่ะ
ค่อยๆหม่ำ โอ้ยเป็นยังไงบ้าง โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอ
กินของคาวกันเสร็จแล้วก็มาต่อกันด้วยไอติมที่ให้เด็กๆได้ลงมือทำเอง บอกเลยว่ามาทีไรบ้านเราไม่เคยพลาดกิจกรรมทำไอติมเลยค่ะ ทำเสร็จแล้วก็กินกันต่อเลย กิจกรรมป้อนกระต่ายก็เป็นกิจกรรมที่เด็กๆชอบ ที่นี่มีกระต่ายเป็นร้อยตัวเลยนะคะ เวลาป้อนให้นั่งลงอย่าอุ้มน้องกระต่ายขึ้นมานะคะ เพราะว่าอาจจะโดนกัดได้
อันนี้เรากำลังจะจัดสวนถาดกันใช่ไหมคะ
ใช่ นี่เขาให้เลือก5ต้นค่ะ
ใช่เป็นละเรืออะไรบ้างหุยมีกระบองเพชร อันนี้หนามแหลมมาก นี่เขาจะมีต้นไม้ให้เลือก มีกระบองเพชรเยอะมาก
รอบนี้บ้านเรามาลองจัดสวนถาดกันด้วย เป็นกิจกรรมที่เจเจได้ลองมาทำครั้งแรก ที่เขาจะให้เราเลือกต้นไม้ แล้วเอามาจัดใส่กระถาง แล้วก็มีอุปกรณ์ตกแต่งให้ด้วย เป็นกิจกรรมที่เด็กๆต้องใจเย็นๆ เพราะว่าต้นไม้มีชีวิต และเด็กๆยังได้ใช้จินตนาการในการตกแต่งสวนถาดอีกด้วยค่ะ รอบนี้น้องบลูมาทำสบู่กับเจเจด้วยค่ะ ลงมือตกแต่งเองเลย แถมยังผสมสีเองด้วย มาม่าช่วยแค่ตอนที่เทกลีเซอรีนลงพิมพ์เท่านั้น ที่มินิมูร่าฟาร์มมีร้านอาหารอร่อยสไตล์ farm made ที่เน้นวัตถุดิบสดใหม่จากฟาร์ม มีทั้งอาหารไทยและอาหารอิตาเลียนกันเลย ก่อนกลับบ้านเราก็พาเด็กๆมาเล่นซุ้มเกมเพื่อประลองฝีมือกันด้วย เด็กๆสนุกกันใหญ่เลย การพาเด็กๆมาเที่ยวฟาร์มได้ทั้งความสนุกได้ความรู้และได้ใกล้ชิดธรรมชาติ มินิมูร่าฟาร์มเปิดทุกวันตั้งแต่9โมงเช้าถึง6โมงเย็น เข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเด็กๆที่บ้านชอบมากๆ